ทำไม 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 มีปัญหาอะไร มีปัญหาเหรอ ฮะ มีปัญหาเหรอ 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 <laughs> มีปัญหาเหรอ หนูมีปัญหาเหรอ นี่นี่มีปัญหาเหรอ หึ มีปัญหาเหรอ หึ อืม ถ้ามีปัญหานะ เดี๋ยวโดนตีนะ มีปัญหาไหม ตีปัญหาไหม โอ้โห ถีบพ่อใหญ่เลย ทำไมต้องถีบกันด้วยอ่ะ หึ เสียงไก่เพิ่งขันเองนะ ตื่นแล้วเหรอ หึ จะรีบไปไหน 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 พรุ่งนี้ค่อยตื่นแต่เช้าแล้วนะ พรุ่งนี้น่ะ ตื่นแต่เช้าเช้านะ เชื่อไหม พรุ่งนี้ตื่นสายนะ นี่นี่ เชื่อไหม ดูนะ ปลุกไม่อยากตื่นเลยอะ รู้ รู้ ได้ยิน ได้ยิน พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเช้าหน่อยนะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมหนู โอเคไหม โอเคไหม เงียบเลยทีนี้ โอเคไหม เขาจะไปไหนกันมา เออไม่เอา ง่วง <laughs> หนูง่วงไหม อืม อุ้ย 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 ร้องเพลงอะไรอ่ะ ร้องเพลงอะไร อะไรติดหัวนี่ลูก เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรติดหัว โอ้ย เน่ เน่ ครับ วันนี้กินอะไรหรือยัง อย่างซี่ โอ้ย <laughs> สั่งที่หนูจัง สั่งที่หนูชอบ เน่ เน่ ครับ วันนี้หนูกินอะไร เออ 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 วันนี้สั่งอะไรหรือจัง แม้รู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ อันนี้ นี่ร้องเพลงนี้ เน่ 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 วันนี้กินอะไรหรือยัง แหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ อืม น้องเนเน่ น้องเนเน่ น้องเน
อุ้ยฟ้าฮ้อ้ง
โอ ฟ้าร้องแล้ว หุย ฟ้าร้องแล้ว นอนต่อเร็ว
อื้อหือ
เนเน่นอนต่อเร็วฟ้าร้องแล้ว
ฝน พ่อเอาผ้าห่มไหมแม่แม่จะพับ
อะไร นอนต่อเร็ว นอนต่อเร็ว
เดี๋ยวเอาลงเป
นอนต่อเร็ว ฟ้าฝนจะตก อืม นอนต่อ โอเคนะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามน้องเนเน่เนาะพี่น้องเนาะแต่หน่อยกสิไทยเอ่อพัฒนาการเนเน่ซุมื้อมื้อละคลิปสั้นๆครับผม ตอนนี้กำลังอยากคว่ำแต่ว่าบ่ทันคว่ำครับผมกำลังดิ้น อืม เริ่ม รู้จัก ความรู้จักหยังครับผม ผู้ใดติดตามตั้งแต่เนเน่ น้อยๆแดงๆพู้นล่ะครับผม กะสิเห็นวิวัฒนาการเปิดมาเบิ่งตอนนี้กับเบิ่งหรือกลับไปเบิ่งย้อนคลิปเก่าก็สิเห็นเนเน่หน้าตาเป็นจั่งใด <laughs> ก็สิเก็บภาพจั่งซี้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่กดติดตามและกด Subscribe ให้น้องเนเน่กับแม่แพรวาเด้อครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ